บางคนถอด จานไฟไม่ค่อยออกนะครับ บางคันก็ออกง่ายบางคันก็ออกยาก ลองเอาทริคนี้ไปใช้นะครับ อาจจะช่วยให้ออกง่ายขึ้น คือ ประกอบตัวนี้เข้าไปให้แน่นสุดเกลียวนะครับ แล้วก็ตี ตรงนี้ตึง เราดูให้แกนเกลียวเนี่ยมันตรงนะครับ ให้มันตึง ตึงไปก่อน แล้วเราก็เคาะตัวนี้ช่วยนะครับ เคาะตัวนี้ช่วย พอตึงแล้วก็เคาะตัวนี้ช่วยสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตี นะครับ เหมือนให้มันสะดุ้งสะเทือน ให้ลิ่มมัน ยังไงดีอะ ให้มันเกิดการสั่นสะเทือนในการ สั่นสะเทือนในชิ้นงานอ่ะ มันก็จะทำให้เหมือนง่ายขึ้นเหมือนทำให้มันสะดุ้งซะก่อนรู้ตัวซะก่อนประมาณนั้นนะครับ มันก็จะ ออกง่ายขึ้นนะครับ ก็ตี เข้าไปตรงๆนะครับตีเข้าไปตรงๆตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันบางคนยัง ไม่เข้าใจเรื่อง ถอดไอตัว นี้นะครับตัวเนี้ย บางท่านยัง ถอดแล้วรูดนะครับถอดแล้วรูดคือของเข้ามาดีๆหัวก็ ยังโอเคอยู่แต่บางท่าน รูดนะครับ ก็หลักการเดียวกันนะครับหลักการเดียวกันเราจะ เอาอย่างนี้แล้วเอาค้อนตีก็ได้นะครับเนี่ย ย้ำเข้าไปก่อน ให้เกลียวมัน ที่โดนน้ำยาหรือว่าการขันมาเนี่ย มันจะแน่นได้เนี่ยคือมันต้อง เกลียวมันนั่นแหละเบียดกันนะครับ ที่มันแน่นได้เพราะเกลียวมันเบียดกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็การบีบของหน้าแปลนด้วยส่วนหนึ่งทีนี้ เราย้ำเข้าไปก่อน ย้ำเข้าไปก่อน แล้วก็ใช้ไขควงกระแทก ซึ่งเวลาเราตอกเนี่ย ตอกให้เป็นแนวตรงนะครับพยายามให้เป็นแนวตรงอย่าไปเอียงอย่างนี้อย่าไปเอียงอย่างนี้นะครับอย่าไปเอียงบนล่างครับพยายามให้มันตรงนะครับ จะดูนะครับ ก็ตอกไปให้มันตรง ตีไป ทีสองทีมันก็ออกแล้วครับ เราไม่ต้องไปช่วยมันบิดนะไม่ต้องช่วยมันบิดเราจับไว้ตรงๆก็พอนะครับเนี่ยจับไว้ตรงก็พอ ตีมั่นๆเข้าไป ก็ออกละ เดิมๆมันรู้สึกจะฝัง ทา อันคายไว้ เพราะเท่าที่เคยถอดมันจะมี คล้ายๆคราบกาวหรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเป็น คราบมีเนียมก็ได้นั่นแหละเราต้องย้ำเข้าไปนิดนึงแล้วมันจะทำให้น็อตที่แน่นๆเนี่ย มันออกง่ายขึ้นนะครับ มันจะออกง่ายกว่าการที่เราไม่ย้ำไม่เคาะเลยหมุนเฉยๆ ไม่ออก ออกยากออกเหมือนกันแต่ออกยากนะครับ ซีลแข็งตัวหมดนะครับ โอลิงซีล แล้วมันจะมี โอลิงนี่อีก ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนหมดนะครับเปลี่ยนหมด บางท่านบอก เปลี่ยนยังไงไม่หายรั่ว มัน ถ้าทำมัน ครบแกนข้อเหวี่ยงไม่คด แกนข้อเหวี่ยงไม่คดความสะอาดชิ้นงานมี เปลี่ยนอะไรครบ แล้วก็ท่อระบาย ไอหลังเครื่องเนี่ยมันไม่ตันเนี่ยยังไงก็อยู่นะครับซีลพวกนี้ผมเคยทำคลิปลงไปหมดแล้วไปย้อนดูได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแกนสเตอร์ด้วย ทำเครื่อง กับผมนะครับไม่ได้สั่งหรอก แต่ผมเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ ซีลพวกนี้ชุดโซลาลิ้นเนี่ยรื้อมาเช็คหมด โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเสนอราคา ดูนะครับดูลูก หมดสภาพแล้ว แหวนติดตายหมดแล้ว